เอาล่ะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ มิตรรักนักเล่นเกมนะครับ ชาว Zone4 ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง NANOTX อีกแล้วนะครับนะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับของวันที่ 16 นะ ซึ่งเมื่อวานทุกคนเมื่อวานวันที่ 15 เนี่ยเกม Zone4 ได้มีการอัปเดต patch นะครับวันที่ 15 มกราตอนแรกเนี่ยน็อตตั้งใจว่าเดี๋ยวน็อตเลิกงานวันที่ 15 ตอนเย็นเนี่ยค่ำๆเดี๋ยวจะกลับมาอัดคลิปเนาะเป็น patch อัปเดตให้ดูกัน แต่ว่า พอเราเลิกงานครับเมื่อวานเหนื่อยครับหลับครับทุกคนนะตื่นมาเนี่ยตี 4จะตี 5ของเช้าวันที่ 16 นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเนี่ยแล้วก็เลย เดี๋ยวมานั่งอัดคลิปให้ดูกันดีกว่าทุกคนตื่นเช้าว่างเนาะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาดูอัปเดตนะครับของวันที่ 15 มกรานะ ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับเกม Zone4 นะนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ Zone4 Extreme อัปเดต 15 มกราคม 2569 นะครับ อัปเดตไอเทมกิจกรรมวันครูนะ ก็จะมีเป็นชอล์กนะครับชอล์กเขียนกระดาน แล้วก็แปรงลบกระดานนะครับ ซึ่งชอล์กเนี่ยจะได้จากการล็อกอินนะครับรายวันนะ ส่วนแปรงลบกระดานเนี่ยจะได้จาก matchmaking นะครับทุกคนนะ ซึ่งชอล์กกับแปรงลบกระดานเนี่ยเพื่อนๆสามารถนะครับเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เอามาแลกเป็นไอเทมที่ NPC Merchant Sander นะ ซึ่งจะสามารถนะครับเอามาแลกเป็นเสื้อแล้วก็เป็นกางเกงนะครับ เป็นชุดวันครูเนาะเป็นระดับ Ultimate นะครับ เป็นของสายถึกนะ ก็จะบวก Hit Def 200 Special Def 200 เลือด 4,000 HP 2,000 แล้วก็ cri อีก 10 นะครับ ซึ่งจะเป็น status เดียวกันเลยนะ เสื้อกางเกงเนี่ย status บวกเหมือนกันเลย ซึ่งโบนัสเซตนะครับ จะใส่ครบ 2 ส่วนนะ จะบวก All Def 150 นะครับนะ ของแรกก็ที่เข้ามาใน patch นี้ก็เป็นเสื้อกางเกงวันครูเนาะ ต่อไปนะครับก็คือปรับจำนวนแลกนะครับของใบบวกนะ ก็คือใบบวก ATK ใบบวก Def เนี่ยทุกคนปรับจำนวนไอเทมในการแลกแล้วก็ลดเงิน M ในการแลกลงนะครับ อย่างเช่นใบอันทัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใช้ 1M ในการแลกปัจจุบันปรับมาเหลือ 100,000 ในการแลกนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ใช้เยอะขึ้นนั่นก็คือเป็นหนังกับสายฟ้านะครับ ทุกคนนะครับดูตัวอย่างครับใบอันทัดปกติเนี่ยจะใช้หนังอันทัดแค่ 5 ชิ้นสกาย 5 ชิ้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยปรับมาเป็นหนังอันทัดนะครับต้องใช้สูงถึง 50 ชิ้น แล้วก็สกาย 50 ชิ้นทุกคนน็อตคิดว่าเนี่ยหนังอันทัดหนังสกาย พวกหนังเจนหนังแรพวกเนี้ยราคาขึ้นแน่นอนคือปรับทุกอันเลยนะ ต่อไปนะดูทุกคนดู Legend เนี่ย Legend ก็ปรับนะจากปกติใช้อย่างละชิ้นมาใช้อย่างละ 10 ชิ้นนะครับใบ rare ก็ปรับนะปกติใช้ หนัง Legend 5 ชิ้น แล้วก็สายฟ้านะครับสีน้ำเงินนะ blue อีก 5 ชิ้น ก็ปรับมาเป็น Legend 10 ชิ้น blue 10 ชิ้นนะครับ แต่ว่าลดปริมาณเงินเซนนะในการแลกลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะในการปรับแลกของใบบวกนะครับ ต่อไปนี่ทุกคนถึงไฮไลท์ของ patch นี้และถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าลืมล่ำซัมเบ้สำหรับ patch วันที่ 15 มากนะครับ ก็คืออัปเดตไอเทมเซนเอกนะครับนะ ก็นี่ครับ สิ่งที่หลายๆคนนะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรอคอยนะเป็นโล่ไทยนะครับเป็นโล่ไทยนะครับเข้ามาในเกม Zone4 แล้วนะตอนนี้เนี่ยวันที่ 15เนี่ยทุกคนโล่ไทยนะครับเป็นระดับ mythic นะเข้ามาในไอเทมเซนเอกนะครับซึ่งสามารถเปิดหาโล่ไทย ตั้งแต่เซนเอก1จนถึงเซนเอก6เลยนะก็คือสามารถเปิดไข่เซนเนี่ยได้ทุกอันเลยนะแต่ว่าไข่เซนมินิเซนไม่มีนะครับไม่มีในมินิเซนจะต้องเปิดในไข่เซนปกติเท่านั้น ไข่เซนปกติเนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาใบหนึ่งก็ประมาณ 600,000 เซนนะครับนะ นี่เดี๋ยวมาดู status กันนะครับ status นะครับก็จะบวก Hit Attack นะครับ210 Special Attack 210 Spe Def 210 ครับเลือด 2,000 SP 1,500 cri 10 crit damage 15 ถามว่า status สวยไหมสวยแต่ว่า status ไม่ได้เวอร์มาก ถือว่า status สวยเลยแล้วก็เป็นส่วนหลังนะครับแล้วก็สามารถ E Special ได้ด้วยก็คือ E โล่ไทยนั่นเองทุกคนแล้วก็มีหมายเหตุด้วยนะมีหมายเหตุด้วยนะก็คือไอเทมโล่ไทยนะครับจะถูกนำเข้าในเซนเอกเนี่ยตั้งแต่ครับวันที่ 15 มกราคมจนถึงนะครับก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ 12 กุมภาแล้วจึงจะนำกลับเข้าสู่เซนเอกอีกครั้งในอนาคตก็คือความหมายก็คือ มันมีระยะเวลาในการเอาเข้าในเซนเอกนะครับปัจจุบันนี้ก็คือวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาหลังจากวันที่ 12 กุมภาเซนเอกจะไม่มีโล่ไทยแล้ว ทุกคนเข้าใจใช่ไหม แล้วจะนำกลับมาในอนาคตคือในอนาคตเราต้องรอคือ roadmap ในอนาคตว่าจะกลับเข้ามาในเซนเอกอีกครั้งเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ณปัจจุบัน roadmap ในการเปิดหาโล่ไทยก็จะมีระยะเวลาตั้งแต่เนี่ยทุกคน 15 มกราคม จนถึง 12 กุมภาแล้วหลังจากนั้นโล่ไทยก็จะไม่มีนะ โอเคก็คือมีระยะเวลาในการเปิดหานะครับสำหรับ roadmap ปัจจุบันนะ ต่อไปนะครับก็คืออัปเดตไอเทมในตู้เดโก้หรือว่าตู้โยกนั่นเองทุกคนนะก็มีเข้ามาใหม่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับเป็น 3 ส่วน diamond นะนี่ถือว่าเท่มากนะเป็นระดับ mythic เหมือนกันนะครับ status นะครับนี่น่าจะเป็น มันจะมีส่วนไหนบ้างเนี่ยอันนี้เป็นส่วนประดับนะนี่ส่วนแหวนนี่น่าจะเป็นส่วนหลังนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนหลังกันก่อนเลยนะครับส่วนหลังนะครับจะบวก Hit Attack นะครับ250นะครับ Special Attack 250 Spe Def 250 ครับ cri 10 crit damage 20 เลือด 4,000 แล้วก็ SP 2,000 นะ นี่ครับเครื่องประดับก็ประมาณนี้นะบวก status เหมือนกันเลยนะบวก status เหมือนกันเลย เหมือนใช่ไหม น่าจะบวก status เหมือนกัน ใช่ทุกคนมันไม่มี hit def นะไม่มี hit def นะสำหรับสายตัวบางนี่โอเคเลย นี่ครับประมาณนี้ 3 ส่วนบวก status เหมือนกันหมดเลยนี่ครับแล้วก็มีโบนัสเซตด้วยนะก็คือเมื่อใส่ครบ 3 ส่วนนะครับก็จะบวก all ATK all attack เนี่ย100 แล้วก็บวก crit damage อีก 20 ทุกคนก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ patch อัปเดตนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นกิจกรรมนะครับคูณ 2 ตีบวก skill นะครับจนถึงวันที่ 19 มกราคม 2569 นะก็คือมีกิจกรรมตีบวกคูณ 2 มาด้วยทุกคน Patch นี้เราต้องตบมือให้ทางทีมงานเลยทำมาได้ดีมากเอาจริงๆนะถือว่าทำมาได้ดีนะเพราะว่า patch เนี้ย เราต้องขอบอกเลยถือว่าเป็น patch เผาเงิน M จ๋าๆจัดๆเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะโล่ไทยเนี่ยไข่เซนเนี่ยน็อตเชื่อเลยมีคนเปิดหาเยอะมากแล้วยิ่งกำหนดเวลาด้วยเนี่ยถือว่าโอเค แล้วอัปเดตกิจกรรมใบบวกอัปเดตใบบวกเนี่ยถือว่าโอเคนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ทุกคน ใบบวก ในการตีในการใช้เนี่ย มันค่อนข้างล้นตลาดนิดนึงนะเป็นพวกหนังสายฟ้าเนี่ยค่อนข้างล้นตลาดแล้วนี่ปรับมาในการแบบว่า เพิ่มจำนวนในการใช้หนังสายฟ้าเนี่ยในการแลกเราคิดว่าต่อไปเนี่ยของเนี่ยน่าจะราคาโอเคขึ้นนะ patch นี้ถือว่าโอเค วางเป้าหมายมาได้ชัดเจนนะ patch นี้ถือว่าน็อตตบมือให้นะครับตบมือให้จริงๆ patch นี้สวยนะ patch นี้ทำได้ดี โอเคทุกคนมา เดี๋ยวเข้ามาในเกมกันทุกคนมานี่เซนเอกมาเดี๋ยว ขอลองนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานถือว่าไม่รู้นะว่าตอนนี้มันมีใครเปิดได้โล่ไทยแล้วบ้างหรือเปล่านะครับนี่นะก็เข้ามาในเซนเอกแล้วนะโล่ไทยนี่ทุกคนนะแต่ทุกคนอย่าไปเปิดหาในเซนเอกมินิเซนนะมินิเซนไม่มีนะทุกคนนะมินิเซนไม่มีโล่ไทยนะครับโล่ไทยจะนี่ครับเข้ามาในเซนเอกแบบว่า ไข่ฟองใหญ่นะครับฟองใหญ่เท่านั้นนะเซนเอก1 2 3 4 5จนถึง6เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันมีโล่ไทยให้หาทุกอันเลยนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดหากันเล็กๆน้อยๆนะตอนนี้รัฐมีอยู่ 33M เดี๋ยวเราจะใช้สัก 3M ดีกว่าทุกคนนะมาเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆกันสัก5ฟองนะครับเผื่อเราจะได้โล่ไทยมาลืมล่ำซัมเบ้นะ โอเคมาเดี๋ยวมาเราจะขอเปิดสัก5ฟองนะ เดี๋ยวดูก่อนไข่เซนฟองไหนนะเปิดบ้าง เซน3มีอะไรบ้างทุกคนมีคอนไวกิ้ง แป๊บนะขออนุญาตดูแป๊บนึงนะแต่ละไข่เซนเนี่ยมันมีอะไรนะเปิดบ้างเนาะ เซน3นะว่าเซน3เนี่ยน่าเปิดนะไอตัวเนี้ย มันมีออร่าขาวออร่าพวกเนี้ยน่าจะเปิดโอเคอยู่มั้งเนี่ยออร่าขาว ไข่เซนเซนไหนนะเปิดสุดทุกคนน่าจะเซน3ทุกคนนะเราชอบเลข3ด้วยมาเปิดไข่เซน3ดีกว่าสัก5ฟอง5ฟองเป็นเงิน 3M นะ มาแล้วขออนุญาตซื้อนะครับ5ฟองนะมาซื้อให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับ 3M ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ทุกคนบอกเลยราคา M กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นมากๆตอนนี้ ZM ขาย M25 แล้วนะ ZM ขาย M25 รับอยู่ประมาณ M22 23 ราคา M ขึ้นแล้วนะตอนนี้เนี่ยใครอยากกลับมาฟาร์มได้นะ โอเคทุกคนมา เรามาเปิดกันแบบว่านิดๆหน่อยๆนะโล่ไทยนะโล่ไทยขอโล่ไทยขอโล่ไทย ทุกคนมาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายวีนะครับย้ายเซิร์ฟนะครับย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวไปเซิร์ฟ27นิดนึง นี่ไปเซิร์ฟ27นิดนึงมา ดูซิจะได้หรือเปล่ามันเปิดในนี่ได้เลยใช่ไหม โอเคอ๋อต้องเปิดใน My Room เท่านั้นด้วยโอเคไป เราต้องขอบอกเลยเพื่อนๆตอนเนี้ย ดันที่แบบว่าเป็นดันทำเงินนะดันฟาร์มทำเงินเนี่ยดันเกรฟนะต้องขอบอกเลยว่าโอเคมากตอนนี้ใบบวกราคาดี M ราคาขึ้น M ราคาแพงคูปองราคาโอเคตอนเนี้ยใครฟาร์มเกรฟรวยนะต้องบอกเลยใครฟาร์มเกรฟรวยจริงๆมาทุกคน5ฟองหาโลไทย จะได้หรือเปล่า จะมีมาให้เห็นนะเปล่า <laughs> กล่อง skill นะครับบวก7นะ ต่อไปครับ ฟึบEXP ต่อไป ฟึบ2 3 ชิ้นโอ้โห ต่อไป ฟึบ EXP ต่อไปครับฟองสุดท้ายแล้ว <laughs> EXP ทุกคนประมาณนี้มาเดี๋ยวเปิด skill ดิ ฟึบโอ้โห skill boxing ด้วยบวก7เดี๋ยวต้องเอาไปย่อย นี่มาทุกคนมาเดี๋ยวเอามาย่อยกัน เป็น skill boxing นะบวก7นะมาเดี๋ยวมาลองย่อยดูดิได้อะไรหรือเปล่า จะมีวิญญาณอะไรมาให้เราไหมนะครับ skill บวก7ไป ฟึบโอ้โห นิ่งเลย โอเคทุกคนมา เดี๋ยววันนี้ เปิดไข่เซนมันไม่ได้อะไรทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นนี่ด้วยดีกว่าเป็นเซตไซเบอร์โครมนะเดี๋ยวจะมาลองลงเกรฟให้ดูกันดีกว่านี่ใส่เซตไซเบอร์โครม <laughs> ลงเกรฟให้ดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่แล้วนะเราก็รีวิวเป็นเซตผสมใหม่นะ นี่ก็มีคนทักเข้ามาถามแล้วนะครับว่าไซเบอร์โครมเนี่ยเราขายเท่าไหร่นะไซเบอร์โครมเนี่ยเราตั้งราคาขายไว้ 2,000 บาทนะใครสนใจยังไงก็ลองทักมาได้นะ เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตนะครับเชิญเข้าปาร์ตี้แป๊บนึงนะ
I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
โอเคมาทุกคนมาเมื่อกี้เราเปิดไม่ได้อะไรเลยมาเดี๋ยวเรามาลงดันกันดีกว่าโดยใช้ไซเบอร์โครมนะครับตอนนี้น็อตก็ลงเป็นดันเกรฟ1เกรฟ2อยู่นะยังมีบัตรเหลืออยู่เยอะเลยทุกคนมา โอเคเดี๋ยวมารีวิวไซเบอร์โครมกันดีกว่าทุกคนนี่นะครับเป็นดันทำเงินนะ ดันหาตังค์แบบว่าหลักๆเลยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยดันเกรฟ โอ้ทุกคนน็อตลืมกดเต็มหน้าจอว่ะ อยากวิ่งขึ้นมาด้านบนนะครับ G เลย น็อตพับเกมไม่เต็มจออยู่เนี่ยน็อตลืมกดเต็มจอเราเข้ามาในนี้ละกดเต็มจอไม่ทันแล้วด้วย นี่ครับไซเบอร์โครมนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ลงได้ทุกดันนะตั้งแต่เกรฟ1จนถึงเกรฟ4เลย คือซื้อไปเนี่ยไซเบอร์โครมเนี่ยเซตเดียวจบแน่นอน status ดีมากด้วยนะครับ นี่ครับ G ครับผม G ครับ G ครับ นี่ครับไซเบอร์โครมนะใครสนใจอยากได้ครับรถขายอยู่ 2,000 นะก็ลองทักมาถามได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ลงดันก็ง่ายนะชิลนะไซเบอร์โครม น็อตว่าไข่เซนอ่ะทุกคนที่เปิดหาโล่ไทยอ่ะเราคิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการ drop เนี่ยน่าจะโหดเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่านี่ยังไม่เห็นใครเปิดได้เลยอ่ะ หรือว่ามีคนเปิดได้แล้วแต่เราไม่เห็นเพราะว่าเมื่อคืนเราหลับ ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวต้องมารอดูว่ามีคนเปิดได้หรือยัง แต่เราคิดว่าน่าจะมีเสียเสียเปิดได้แล้วมั้งเพราะว่าเวลาเขาเปิดกันบางคนแม่งเปิดหามัน 500-600 ลูกเงี้ยน่าจะได้บ้างแหละ ไอเราไม่ไหวเปิดได้ทีก็ 5-6 ฟอง <laughs> เงิน M มีไม่เยอะเพราะเงิน M เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บฟาร์มเก็บไว้เนาะ รอให้ M ขึ้นนะคิดว่าเดี๋ยว M เนี่ยน่าจะขึ้นกว่านี้อีกนะ เพราะว่าเดี๋ยวโลไทยนะคิดว่าคนน่าจะเปิดหากันอีกน่าจะเปิดหากันเรื่อยๆแหละเพราะว่ามันกำกับเวลาด้วย นี่ครับ อ้าวไอ้นัทยิงใครเนี่ยยิงไม่โดนด้วย ช่วงนี้ใบบวกก็ราคาก็แพงเนาะลงเกรฟเนี่ยกำไรลืมๆเลย นี่ครับ ยิงไปเลยนะไซเบอร์โครมเนี่ยยิงให้ยับครับยิงกระจายจริงๆไซเบอร์โครมนั่นต้องบอกเลย นี่ครับ นี่ครับ ยิงครับผม นี่หลบปุ๊บลงดีไป โอเคทุกคนถึงห้องบอสแล้วนะไซเบอร์โครมนะครับสำหรับเกรด1นะก็อยู่ที่1นาที42วินาทีนะตอนนี้นะ นี่ครับมาดูกันยิงบอสกี่ทีตาย1ครั้งครับ2ครั้งครับ3ครั้งครับยิงบอส3ครั้งตายเนาะ3ครั้งบอสตายทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้ไซเบอร์โครม นี่ครับจบง่ายมากนะต้องขอบอกเลยไซเบอร์โครมเนี่ยลงดันค่อนข้างโอเคนะชิลนะเพราะว่าเซตมันแรงมาก โอเคครับจบคลิป1ก็ประมาณนี้ครับ1นาที58วินาทีนะครับ โอเคมาทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมา จบโจ๊กกันนะครับมา ใครสนใจนะไซเบอร์โคมต้องขายอยู่ 2,000 นะใครสนใจก็ลองซื้อได้นะครับทักมาซื้อได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างนะครับใครสนใจนะเซตไซเบอร์โคมแล้วก็มีเป็นไรเดอร์นะครับไรเดอร์ต้องขาย 1,000 เนาะตั้งไว้ 1,000 ไซเบอร์โคม 2,000 นะครับ ช่วงนี้ใครอยากกลับมาฟาร์มได้นะเนี่ยหาไซเบอร์โคมไปเล่นเนี่ยไรเดอร์ไซเบอร์โคมไปเล่นตรงเนี้ยดูดิ ดูดิ ชิลไหมล่ะนี่ลูกแก้ว drop ด้วย2ลูก นี่ชิลนะ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะวันนี้ก็มาอัดคลิปให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับตอนเช้านะก็ว่างมาลองเปิดลุ้นไข่เซนแล้วก็มาถ่ายคลิปแบบว่าอัปเดต patch อัปเดตให้ดูกันด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยโล่ไทยครับเข้ามาในเกม Zone4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้โล่ไทยใครที่เป็นแฟนคลับโล่ไทยก็สามารถมาเปิดหาเปิดแลกกันได้เนาะ นี่เอาขอกดเต็มจอก่อนทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนี่นัทชอบแต่งตัวนี่มากเลย ไอชุดผสมใหม่ของน็อตเนี่ยน็อตชอบมากเลยมันเหมือนนี่มากเลยใช่นะ มันเหมือนนารูโตะเว้ยทุกคนนี่เหมือนปะเหมือนนารูโตะปะเฮ้ยไม่เอาไม่สวยเสื้อนี่ต้องเสื้อนี่นี่เหมือนนารูโตะเลยเหมือนตัวการ์ตูนในนารูโตะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เลิกเล่น Zone4 ไปหรือพักเล่นไปยังไงช่วงนี้ก็กลับมาเล่นได้นะเงิน M ราคากำลังดีเลยตอนนี้มีโล่ไทยเข้ามาแล้วด้วย ตอนนี้มีอัปเดต เป็นชุด diamond ครับมาในโยกตู้ diamond เนี่ยเราเชื่อว่าหลายหลายคนก็ชอบนะเพราะมันเป็น item แบบ มันเป็น item ยุค โบราณเลยอ่ะชุด diamond อ่ะที่อัปเดตมาในยกตู้นะมันเป็นของโบราณเลยทุกคนนะ ใครชื่นชอบแบบว่ารูปลักษณ์เข้ามาใส่มาโยกตู้ตามหาเอาไปใส่เอาไปเล่นกันได้นะครับตอนนี้ M ราคาก็กำลังดีเลย กลับมาฟาร์มเกรฟฟาร์มอะไรแล้วต้องขอบอกเลยตอนนี้ราคาดีมากโอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มาเปิดไข่เซนให้ดูกันเล็กๆน้อยๆมาใช้ไซเบอร์โครมลงดันเกรฟ1ให้ดูกันนิดหน่อยนะครับโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ